บัตรเครดิตอยู่ไหนนะ ฉันเจอบัตรเครดิตแล้ว ดีนะที่วันนี้ ทิ้งทุกอย่างแล้วก็ทิ้งบัตรเครดิตเอาไว้ตรงนี้ด้วย บัตรนี้แหละ จะได้มีประโยชน์กับเรา เพราะว่ายังไง เราก็ไม่มีทางยอม ที่จะไปใช้ชีวิตแบบจนๆไม่มีทาง
มาเอาอะไรในห้องของคุณหนูอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ เปล่าค่ะ เปล่า ฉันจะเอาอะไรจากห้องชิวานีได้ล่ะคะฉันก็แค่ มาเดินดูรอบๆห้องเฉยๆมันก็แค่นั้นเองล่ะค่ะ ไม่มีอะไรพิเศษ ฟังนะปานาได เราน่ะคิดถึงทุกห้องในบ้านหลังนี้ เรามีความผูกพัน เมื่อไหร่ที่ฉันเข้าห้องนี้ ฉันก็จะนึกถึงหน้าชิวานี ฉันเคยคุยกับชิวานีที่นี่แต่ว่าตอนนี้เธอไม่อยู่ที่นี่แล้ว บ้านนี้มันเลยดูเหงาๆนะถ้าไม่มีชิวานีนะ ฉันว่าฉันไปดีกว่า วันนี้รากูจะกลับไปทำงานวันแรก เขาจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปที่นั่น เขาต้องใส่เสื้อผ้าดีๆ ฉันหวังว่าเขาจะไม่เอาเสื้อผ้าน่าเบื่อน่าเบื่อมาใส่นะ เอาแบบนี้ดีกว่า ฉันจะเลือกเสื้อตัวหนึ่งให้เขาแล้วก็วางเอาไว้ โอเค น่าจะดีกว่า นี่ดีกว่านะ เสื้อนี้เหมาะกับเขามากเลยล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาปิ่นโตให้รากูด้วยดีกว่า ถ้าเขาลืมของไว้เรารีบไปทำงานจะเป็นยังไงนะ
ทำเป็นเลือกเสื้อให้รากูด้วยความรักสินะชิวานี บอกเลยนะ ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ หล่อนไม่มีทางสมหวังในความรักอย่างแน่นอน
นี่สุมิตรา เธอกำลังทำอะไรนะ เธอมาทำลายกระดุมเสื้อแบบนี้ทำไม
เธอได้เลือกเสื้อตัวนี้ให้รากูด้วยความรักสินะ เอานี่ เอาไป เสื้อนี่กับกระดุม เย็บเป็นไม่ใช่เหรอกระดุมน่ะ เย็บเป็นไหมล่ะ เอาใช่สินะ คุณหนูอย่างเธอจะทำงานบ้านได้ยังไง
โอ้ตายแล้ว แล้วเราจะเย็บกระดุมยังไงดีนะเนี่ย เราไม่เคยทำมาก่อนด้วยสิ โทรศัพท์ เอาแบบนี้แล้วกันนะ เราหาทางอินเทอร์เน็ตดีกว่าว่าจะทำยังไงดี เดี๋ยวเราต้องไปเอาเข็มกับด้ายมาซะก่อน มันน่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ น่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ขอบคุณพระเจ้า อย่างน้อยเราก็เจอเข็มกับด้ายแล้ว เอาละเอาอันนี้ ดีมากเลย มาเริ่มเย็บกระดุมกันเลยดีกว่า เอาเลยเย็บกระดุมแบบนี้ แบบนี้ไงล่ะ เฮ้ย แล้ว มันหลุดออกมาอย่างนี้ได้ยังไงกันนะไหนขอดูวิดีโออีกครั้งดีกว่า โอ้ เราโง่มากเลยนะ เราไม่ได้มัดปมไว้ที่ปลายนะ